สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้ หกสิบ แรงม้าเลยนะคะ รถจดทะเบียนปี สองห้าห้าห้า นะคะ ลูกค้าตัวนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าค่ะ แล้วก็ผานสามนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆตัวเครื่องกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ลูกค้าน่าใช้มากๆนะคะสำหรับตัวนี้ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ชั่วโมงค่ะ รถสวยนะคะ เป็นรถไล่เดิมๆนะคะ พี ที โอ ไม่เคยเปิดไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้มีถลอกนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้สามารถเก็บสีให้ลูกค้าได้นะคะ แต่ว่าเราขายในสภาพสีสันเดิมๆนะคะ หรือว่าถ้าท่านใดอยากให้เก็บสีนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลย มาดูด้านยางค่ะยางใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะ ลูกค้ายางหน้ายางหลังยางใหม่เลยนะคะ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนเลยนะคะ สวยๆเลยตัวนี้นะคะ ยางใหม่สี่เส้นและเป็นยางโอตานิแท้นะคะ บอกเลยน่าใช้มากๆ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงาน พี ที โอ นะคะ ตัวนี้ใช้งานน้อยมากๆนะคะสำหรับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ เป็นรถไล่สภาพสวยเลยนะคะ น่าใช้มากๆค่ะมาพร้อมผานสามนะคะ ผานสามไถบุกเบิกนะคะ เป็นผานสามตาช้างนะคะ นี่ค่ะ ใครที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ก็สามารถโอนจองกันเข้ามาได้นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทางพร้อมนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ ท่านใดอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูก็โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ที่เหลือจะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ท่านใดสนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับท่านใดที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ก็ฝากแนะนำกันด้วยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ สนใจโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้กันเลยค่ะ สวยนะคะ รีบจับจองเลย มีคันเดียวในร้านนะคะ รุ่นนี้ได้เข้ามาแล้วก็ไปไวมากๆนะคะ สำหรับรุ่น เอ็ม นะคะ ตัวนี้ เครื่องแน่นมากๆนะคะ ไฮดรอลิกดีมากค่ะ